สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้มาชมคลิปผ่ารอกนะครับเจ้า WEEBASS COCOBASS ครับไปชมภายในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างไปครับเริ่มจากตัวแขนหมุนนะครับตัวแขนหมุนหรือว่า handle เนี่ยทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตัว knob ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันชุดนี้ไม่สามารถเปลี่ยน knob ได้นะครับเป็น knob ย้ำตายมา Star Deck เป็นงาน เอ บี เอส นะครับและมีการเสริมเกลียวด้านในด้วยวัสดุทองเหลืองนะครับสำหรับการประกอบกับชุดเสาแกนหมุนนั่นเองฝาปรับคอน spool ให้วัสดุมาเป็นงานอลูมิเนียมสามชิ้นนี้มาครบนะครับตัวบูชสวมที่เสาแกนหมุนสำหรับกดชุดเบรกแล้วก็ตัวลูกปืนกันกลับนะครับชนิดแบบหกเมตรรวมถึงลูกปืนประคองเสาด้านบนก็ให้มาพร้อมครับสำหรับ line guide นะครับตัว body เป็นงานพลาสติกและตัว line guide เนี่ยเป็นวัสดุเซรามิกนะครับซึ่งมีคุณสมบัติทนต่อความร้อนและทนต่อการเสียดสีเฟือง pinion ให้มาเป็นวัสดุงานทองเหลืองนะครับส่วน pinion yoke นะครับให้มาเป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส ครับชุดผ้าเบรกสามชิ้นนี้นะครับให้มาเป็นงานคาร์บอนมาพร้อมกับชุดกดเบรกนะครับที่เป็นงานโลหะและชุดคลิกเสียงปลาล่าครับทั้งหมดนี้นะครับประกอบอยู่ด้านในของชุดเฟืองขับเฟืองขับของ WEEBASS COCOBASS ตัวนี้นะครับให้วัสดุมาเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงด้วยความแข็งแรงครับผ้าเบรกอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นผ้าเบรกคาร์บอนมาพร้อมตัวเฟืองนะครับสำหรับปลด free spool ชุดนี้ประกบอยู่ด้านใต้ของเฟืองขับตัวเสาแกนหมุนนะครับให้วัสดุมาเป็นงานทองเหลืองครับและด้านใต้เสาแกนหมุนก็มีลูกปืนให้อีกหนึ่งตลับสำหรับเฟืองตัวหนอนให้มาเป็นวัสดุโลหะนะครับน่าจะเป็นทองเหลืองแล้วเคลือบด้วยโครเมียมนะครับไม่สามารถอัปเกรดลูกปืนได้นะครับสำหรับเขาควายให้มาเป็นงานโลหะนะครับและฝาครอบเขาควายให้มาเป็นงานพลาสติกต่อกันที่ตัว spool นะครับวัสดุของ spool เป็นงานอลูมิเนียมนะครับส่วนตัวแกน spool เนี่ยให้วัสดุมาเป็นงานสแตนเลสนะครับแล้วก็มีลูกปืนให้หนึ่งตลับเป็นลูกปืนกึ่งเซรามิกนะครับขนาดห้าคูณสิบเอ็ดคูณสี่ diameter ของตัว spool นะครับขนาดสามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างของตัว spool ตัวนี้ ยี่สิบหกจุดห้ามิลลิเมตรแกนยาวของตัว spool นะครับวัดรวมอยู่ที่สามสิบเก้ามิลลิเมตรฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับวัสดุเป็นกราไฟต์นะครับด้านในก็จะเป็นแม่เหล็กแบบชนิดสิบเมตรนะครับเรียงกันสองแถวก็จะมีแถวละห้าเมตรนะครับแล้วก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนกึ่งเซรามิกขนาดสามคูณสิบคูณสี่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กตัวนี้นะครับสามารถปรับละเอียดได้ถึงยี่สิบเก้า step ส่วนด้านของฝาห้องเกียร์วัสดุก็จะเป็นกราไฟต์เช่นกันนะครับและบริเวณจุดปรับคอน spool ก็จะมีลูกปืนให้อีกหนึ่งตลับชุดเฟรมกลางหรือว่าตัว body นะครับก็วัสดุเป็นกราไฟต์เช่นกันนะครับแล้วก็บริเวณชุดยก free spool เนี่ยนะครับก็จะมีองค์ประกอบพลาสติก เอ บี เอส ผสมผสานกับตัวโลหะนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชุดยก free spool นั่นเองเช็คสเปคเกี่ยวกับลูกปืนกันหน่อยนะครับหกบวกหนึ่งว่ามีครบหรือเปล่านะครับลูกที่หนึ่งนะครับอยู่บริเวณแกน spool นะครับต่อไปลูกที่สองอยู่บริเวณจุดปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับลูกที่สามนะครับอยู่บริเวณจุดปรับคอน spool ลูกที่สี่นะครับเป็นลูกปืนประคองเฟือง pinion ด้านล่างนะครับลูกที่ห้านะครับเป็นลูกปืนใต้เสาแกนหมุน ลูกที่ หก นะครับ เป็นลูกปืนประคองเสาแกนหมุนด้านบนนะครับ และก็บวก หนึ่ง นั่นก็คือลูกปืนกันกลับเช็คสเปคแล้วครับ มาครบ หกบวกหนึ่ง และนั่นก็คือรายละเอียด internal component ทั้งหมดของ WEEBASS COCOBASS นะครับ ที่น้าหนวดนำมาผ่ารอกให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป วันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายปุ้นปุ้น